เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมกาทุกท่าน เจริญพรทุกท่านญาติโยม เข้ามาในช่องสมบูรณ์บรรยายธรรมสมบูรณ์ชะแนล วันนี้ก็ขอให้ท่านสาธุชนที่เข้ามาอยู่ในช่องนี้ กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามกดติดใจให้สมบูรณ์ชะแนล วันนี้ก็เข้ามาในธรรมบรรยายเช่นเดิม เข้ามาในธรรมบรรยายเช่นเดิมวันนี้ก็จะบรรยายธรรมในเรื่องพระเถระเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระเถระที่ได้สร้างบุญกุศลเอาไว้ตั้งแต่สมัยแต่พระพุทธองค์ทุกท่านทุกท่านที่ท่านได้เกิดมาในสมัยนั้น ตกมาในสมัยพระพุทธเจ้าของเราทุกวันนี้ ท่านได้มีชื่อว่าปิลินทวัจฉะ วันนี้ปิลินทวัจฉะ จะได้ดำเนินความตามอรรถกถา คาถาซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้ เป็นคาถาของพระลินทวัจฉะเถระเจ้า ก็เป็นต้นเหตุแห่งคาถานี้มีมาอย่างไร มีคำแก้ไขว่า มีมาอย่างนี้ กล่าวคือพระปิลินทวัจฉะเถระเจ้าองค์นี้ ได้เกิดในตระกูลที่มีสมบัติมากในเมืองหงสาวดี ในข้างพระปทุมุตตรชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาไปฟังธรรมก็ได้เห็นองค์พระปทุมุตตรชินสีนี้ทรงตั้งภิกษุองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งแห่งอันเลิศไฟเป็นที่รักที่พอใจของเทวดาทั้งหลาย จึงทำบุญแล้วปรารถนาในตำแหน่งนั้น ในคัมภีร์มโนรสปูรณีว่า เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้น พระเถระเจ้าองค์นี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช และได้แนะนำมหาชนให้ตั้งอยู่ในศีลห้า มหาชนเหล่านั้นก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ พวกที่ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นกามาวจรทั้ง6ชั้น เมื่อเล็งดูสมบัติของตน ก็คิดว่าพวกเราได้สมบัติเพราะอาศัยผู้ใด ก็เห็นว่าเพราะอาศัยพระเถระเจ้าองค์นี้ ในครั้งที่ท่านเป็น พระเจ้าจักรพรรดิราชนั้น จึงได้ลงมานมัสการท่านในเวลาเช้าเย็น เพราะฉะนั้น พระเถระเจ้า องค์นี้ จึงได้เป็นที่รัก ล่ำเลิศของเทวดาทั้งหลายมีชื่อว่าปิรินทะ ส่วนนามสกุลของท่าน เรียกว่าวัชชะ จึงมีผู้เรียกท่านว่าปิรินทะพระปิรินทวัชระเถระเจ้า ในอรรถกถาแห่งคาถา เถระเจ้าว่าในชาติปัจจุบันนั้น พระเถระเจ้าองค์นี้ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ที่กรุงสาวัตถี ต่อมาเมื่อเติบโตแล้วก็ได้บรรพชาในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่าปิรินทะพระปิรินทวัชระ วัชชะเถระเจ้า ในเวลาที่ท่านยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน วัฏสงสารนั้น ท่าน ได้บรรพชาเป็นปริพาชก ได้สำเร็จวิชา อันชื่อว่า จุลคันธาระ แล้วเที่ยวไปในอากาศ และรู้จักจิตของผู้อื่น ได้ด้วยวิชานั้น ได้เป็นผู้เลิศด้วยลาภยศ ในกรุงราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ตรัสรู้แล้วเสด็จไปที่กรุงราชคฤห์ วิชานั่น ของปิรินทวัชระวัชชะ วิชานั่นของปิรินทวัชชะก็หายไปด้วยพระพุทธานุภาพ ปิรินทวัชชะนั่น จึงคิดว่า อาจารย์ทั้งหลายได้พูดต่อกันมาว่า ในที่ใดมีมหา คันธา มหาวันทาคาชิรวิชา มหาคันธาระวิชา ในที่นั่น จุลคันธาระวิชา ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ พวกนี้เขาเรียนเป็นวิชา วิชาเพื่อเหาะเหินเดินดินได้ วิชานั้น พอมาถึงอำนาจของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา วิชานั้นก็เสื่อมหายไป และทำให้ ปิลินทวัชชะ หายขาดจากมน เหาะไม่ได้ลงมาเดินอยู่ดิน จำเดิมแต่พระสมณโคดมเสด็จมาถึงแล้ว วิชาของเรา นี่ก็ไม่มีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีก พระสมณโคดมคงจะรู้ว่า มหาคันธราวิชาเป็นแน่ เราควรจะไปขอเรียนมหาคันธราวิชาในสำนักของพระสมณโคดม เมื่อปิลินทวัชชะ มานพคิดดังนี้แล้ว ก็เข้าไป เฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาสมณเจ้า ข้าพระองค์ขอเรียนวิชาสักอย่างหนึ่ง ในสำนักของพระองค์ด้วย ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาสอน ให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเธอ จงบรรพชาเถิด ปิลินทวัชชะ มานพ ก็บรรพชาด้วยเข้าใจว่าการบรรพชาเป็นการบริกรรมแห่งวิชานี้ องค์พระชินสีก็ได้ สอนกรรมฐานอันสมควรแก่นิสัยของพระ ปิลินทวัชชะ ไม่ช้าพระปิลินทวัชชะก็ได้เจริญวิปัสสนาให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ เทวดาเหล่าใด ได้เกิดในสวรรค์ด้วยโอวาทของท่าน ในชาติก่อน เทวดาเหล่านั้นก็มีความนับถือท่านมาก ได้มาหาท่านในเวลาเย็นและเวลาเช้า เพราะฉะนั้น ท่านจึงถึงซึ่งความเป็นผู้เลิศด้วยความเป็นที่รักที่พอใจของเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในคัมภีร์อปมาทานอปทาน ในคัมภีร์อปทานจึงว่าเมื่อบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นที่พึ่งของโลก ทรงพระนามว่า พระสุเมธพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าได้มีใจเลื่อมใส ได้ไปบูชาพระสถูปของพระองค์ พระอรหันต์เหล่าใด ได้อภิญญาหก มีฤทธิ์มากอยู่ใน ที่นั่น ข้าพเจ้าก็ได้ถวายอาหารเป็นสังฆทานเด็ด แด่พระอรหันต์เหล่านั้น เวลานั้นข้าพเจ้าได้เป็นอุปถากของพระสุเมธพุทธเจ้า เวลาข้าพเจ้าสิ้นชีพแล้ว ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ มีนางอัปสร 96,000 เป็นบริวาร นางอัปสรเหล่านั้น ล้วนแต่ ปฏิบัติตามอำนาจของข้าพเจ้าเหล่านั้น ข้าพเจ้าเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่น่าต้องการทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเทวดาเหล่าอื่น อันนี้เป็นผลแห่งบุญกุศล ซึ่งข้าพเจ้าได้บูชาพระสถูป ของพระ สุเมธพุทธเจ้านั้น ในกันที่ 25 ข้าพเจ้าได้ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช เป็นเจ้ากับจักรพรรดิราชทรงพระนาม บัญญัติว่า พระเจ้าวรุณ ในคราวนั้น คนทั้งหลายไม่ต้อง ทำไร่ไถนา ได้บริโภคแต่ข้าวสาลีอันสูงเอง เวลาข้าพเจ้า เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชจนตลอดชีวิตแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ไปเกิดในสวรรค์อีก โภคสมบัติเช่นนี้ ก็เกิดมีแก่ข้าพเจ้าแล้ว ไม่มีผู้ใดเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าเป็นที่รักที่พอใจของบุคคลทั้งปวง ในกันที่ 30,000 นับถอยหลังจากกันนี้ลงไปนั่น ข้าพเจ้า ได้ให้ทานอัน ใดไว้ คือให้ทานของหอมและเครื่อง โบก พระคันธกุฎี นับแต่นั่นมาข้าพเจ้า ไม่เคยรู้จักทุกขติเลย มาถึงกันนี้ข้าพเจ้าได้เป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย เป็นผู้มีอานุภาพมาก มีกำลังมาก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชผู้สมบูรณ์ด้วยรัตนเกตประการ ข้าพเจ้าได้ แนะนำให้มหาชนตั้งอยู่ในศีลห้า ให้มหาชนได้ไปสู่สุคติ ตอนนั้นมาข้าพเจ้าก็เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้เผากิเลสสิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว ได้ทำลายเครื่องผูกเหมือน กับช่างทำลายปอกขาของตัวเองแล้ว ข้าพเจ้า ได้สำเร็จวิชาสาม ปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ เพราะเหตุที่พระเถระเจ้าองค์นี้เป็นที่รักยิ่งของเทวดาทั้งหลาย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลายนั้น ด้วยพระพุทธฎีกาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระ ปิลินทวัชชะ เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเรา ในฝ่ายเป็นที่รักที่พอใจของเทวดาทั้งหลายนั้น อยู่มาวันหนึ่งพระ ปิลินทวัชชะเถระเจ้านั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุ พิจารณา องคคุณของตนเองแล้ว เมื่อจะสรรเสริญการเข้ามาในพระพุทธศาสนาของตน จึงกล่าวคาถาว่า สวาคตัง นาปคตัง นยิถัง ธัมมันติตัง มะมะ ปริวัตเตโส ธัมเมโสยัง เศรษฐัง ตทุปาคมี มีคำแปลว่าการมาของเรานี่เป็นการมาดีแล้ว การมาของเรา ไม่ปราศจากประโยชน์ การมาของเรานี่ไม่ทำให้เสียประโยชน์ สัจจะอันใดเป็นของประเสริฐ ในธรรม ทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงจำแนกไว้แล้ว เราได้เข้าถึงสัจจะอันนั้นแล้ว ดังนี้ พระปรินทวัชระเถระเจ้าได้กล่าวคาถานี้ไว้ ด้วยประการดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราได้ทำบุญทำกุศลอันใดเอาไว้แล้ว บุญกุศลอันนั้นก็จะเป็นที่พึ่งของเราไปในภพนั้นๆ แต่ละภพแต่ละชาติ ถ้าเราไม่ได้สร้างไม่ได้ทำเอาไว้แล้ว บุญกุศลอันใดจะมาช่วยเรา มีแต่บุญกุศลที่เราได้สร้างสมเอาไว้ทำบุญเอาไว้ให้ทานเอาไว้รักษาศีลเอาไว้นั่นล่ะ บุญกุศลส่วนนั้นจึงจะมาประกอบ ให้เราได้มี ทุกสิ่งทุกอย่างใน ขณะนี้ในตอนนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำสร้างสมเอาไว้อะไรจะมาเป็นของเรา ให้คิดให้ดี ท่านจงคิดให้ดีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราควรทำเอาเอง ไม่ได้ให้คนอื่นทำให้ คนอื่นไม่ได้ทำให้เรา เราทำเองทำเองกินเองปลูกเองเฮ็ด สร้างเองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยบุญด้วยกุศลราศีของเรา จะได้ติดตัวเราไปในภายข้างหน้า ดัง นิทาน หรือบุคลาธิฐานที่นำมาพูดมาเล่าให้ฟังในเรื่อง ปิลินทวัชระ วัชชะปิลินทวัชชะเถระเจ้าองค์นี้ วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงอย่าได้โมเมา ละเริงในตนของตัวเอง อย่าได้ประมาทในศีลในธรรมในการสร้างสมบุญกุศล จงพากันอยู่ในความไม่ประมาท รักษาศีลตลอดชั่วกาลนาน วันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ตลอดกาล เจริญพร